มาแล้วเนาะสิเอาสิเอายี่สิบเหรียญนี่เฮ็ดได้บ่เนาะตอนนี้เนาะโอ้เปอร์เซ็นต์แดงเนาะทุกคนเนาะโอเคมาออเดอร์นี้เด้อทุกคนเด้อตามซื้ออีกเด้อตามซื้ออีกตามซื้ออีกตามซื้ออีกแต่เนาะตัวนี้เด้อทุกคนเด้อตัวนี้เนาะจะเป็นการส่วนเนาะเป็นการส่วนที่ว่าเปอร์เซ็นต์มันอ่าแปดสิบเนาะทุกคนเนาะเปอร์เซ็นต์มันแปดสิบเมื่อกี้นี้แต่ในเมื่อเราเลือกแล้วเนาะว่าเราจะไปเปอร์เซ็นต์ตัวมันน้อยเนาะทุกคนเนาะเราก็ไปเลยเนาะทางใดมันน้อยนี่กดไปเลยเนาะอ่ามาเบิ่งนำกันว่าจะปิดเขียวเฮาได้บ่อ่าบทเรียนที่
ส่วนเทรด
อ่าบทเรียนที่อาจารย์สอนมาเมื่อกี้นี้เลยทุกคนเนาะบทเรียนที่สอนเมื่อกี้นี้นะตัวชี้วัดได้ทุกคนนะโอเควินเห็นบ่ได้กำไรมาสิบเก้าเหรียญละยังอีกหนึ่งเหรียญยังอีกหนึ่งเหรียญจะได้ตามเป้าโอ้มากดเพียงแค่สองสามนาทีเว้ยได้เงินนี่เกือบเกือบสี่ห้าแสนละอาจจะไปอีกเนาะจะไปอีกสิบเหรียญคือเก้าเดี๋ยวทุกคนเด้อไปตามเปอร์เซ็นต์ตัวมันน้อยอีกคือเก้าเดี๋ยวทุกคนเด้อตอนนี้แดงยังน้อยอยู่เห็นบ่เปอร์เซ็นต์แดงยังน้อยเนาะโอเคขายเนาะออเดอร์นี้ขายขายเลยขายลงมามาเบิ่งว่ามันจะได้ผลบ่เนาะสังเกตเบิ่งตัวนี้เนาะทุกคนเนาะสังเกตเบิ่งตัวนี้นี่โอ้โหออเดอร์นี้เนาะออเดอร์นี้นี่อ่ามีโอกาสอยู่นะที่ว่าจะขึ้นเขียวเนาะตามที่สังเกตเบิ่งเนาะทุกคนเนาะคือมันลงมาฮอดประมาณนี้เนาะมันจะขึ้นมาหาฐานที่ว่าเป็นแนวต้านอยู่เทิงเนาะโอเคบ่มีหยังแห้งซื้อมาเต็มร้อยเนาะออเดอร์นี้เนาะแห้งซื้อมาเต็มร้อยอ่าพลาดไปพลาดไปเนาะเห็นบอกมันก็บ่ได้วินทุกออเดอร์เนาะแต่ว่ามันก็มีอัตราการชนะอยู่เนาะยังหนึ่งเหรียญเท่านั้นเนาะเมื่อกี้นี้เนาะบ่ตามเป้าเนาะยังหนึ่งเหรียญเท่านั้นอ่าอาจารย์จะไปอีกเดี๋ยวทุกคนได้จะไปอีกในเมื่อเสียแล้วสิบเหรียญจะไปเศร้าเหรียญจะไปเศร้าเหรียญ <coughs> บอกว่าตี้เนาะยังเหลือประมาณหนึ่งเหรียญแหละสิเทศเอาหนึ่งเหรียญนี่บ่ได้เนาะทุกคนเนาะสุดท้ายเสียเบิดเนาะก็มีเนาะทุกคนเนาะตัวนี้ก็มีคือกันโอเคตอนนี้เปอร์เซ็นต์แดงยังน้อยอยู่เนาะเปอร์เซ็นต์แดงยังน้อยอยู่โอเคมาขายเลยออเดอร์นี้โอเคขาย <coughs> เบิ่งนำกันทุกคนเบิ่งนำกันว่ามันจะปิดแดงเฮาได้บ่อ่าเปอร์เซ็นต์ตามตัวชี้วัดเนาะทุกคนเนาะตัวชี้วัดโอ้โอ้เทียนขาขึ้นตัวนี้แต่ว่าไปส่วนเทียนนี่อันตรายแล้วเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าไปส่วนเทียนนี่อันตรายนะอ่าโอเคมีคนมีคนเทศนำอยู่ว่าทุกคนหรือว่าเบิ่งซื่อๆทุกคนโอ้ยังขึ้นมาบ่จับเนาะทุกคน
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เบิ่งจ้ะเบิ่งเบิ่งคือกัน
โอเคเบิ่งก่อนก็ได้เนาะทุกคนเนาะ
เทรดเทรดอาจารย์บัญชีทดลอง
โอเคเทพบัญชีตัวรองก็ได้เนาะคือถ้าว่าอาจารย์สังเกตเบิ่งเนาะทุกคนเนาะอาจารย์สังเกตเบิ่งออเดอร์นี้นี่มันสีลงมาแล้วเนาะทุกคนเนาะแต่ตอนท้ายนี่มันสวิงเนาะทุกคนเนาะตัวนี้เนาะอ่ะบ่เป็นหยังในเมื่ออาจารย์เสียแล้วเนาะทุกคนเนาะในเมื่ออาจารย์เสียแล้วโอเคตรงนี้ไปเศร้าเหรียญไปอีกสี่สิบเนาะทุกคนเนาะอีกสี่สิบเหรียญเด้ออ่าออเดอร์นี้เนาะเปอร์เซ็นต์เขียวมันน้อยเนาะทุกคนเนาะมาตามซื้อเลยตามซื้อเลยออเดอร์นี้ เอาเบิ่งนำกันว่ามันจะพลาดจากออเดอร์เนาะทุกคนเนาะว่ามันจะพลาดจากออเดอร์หรือว่ามันจะมีกำไรเนาะถ้าว่าพลาดหลายไม้นี่ก็โอ้บ่ได้นะเนาะและเนาะตามที่อาจารย์สังเกตเบิ่งเห็นบ่สองออเดอร์แรกนี่ก็ win เนาะทุกคนเนาะก็ใช้ได้ผลเนาะก็ใช้ได้ผลอ่ะมาลุ้นเบิ่งออเดอร์นี้อ่าดีขึ้นไปดีขึ้นไปโอ้มีโอกาสเสมอสูงแท้โอเคโอเค win ทุกคนเห็นบ่โอ้อยากได้กำไรนี่เศร้าเหรียญเนาะทุกคนเนาะสรุปแล้วอาจารย์มีกำไรสิบเจ็ดเหรียญนะทุกคนเด้อสิบเจ็ดเหรียญเนาะเทรดเมื่อกี้นี้ได้กำไรสิบเจ็ดเหรียญอ่าเป็นจังไดทุกคนมื้อนี้พอได้เทคนิคหรือว่าได้บทเรียนไปอยู่บ่ในการสอนของอาจารย์เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เลยบทเรียนสอนเนาะทุกคนเนาะ
ยอด สุดยอดเลยครับแต่ต้นจนท้ายเลยตั้งแต่ต้นจนจบเลย
อ๋อ อ่าตัวนี้เนาะจะเป็นบทเรียนเนาะทุกคนเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่อาจารย์
โอเคอ่าโอเคเนาะทุกคนเนาะโอเคตัวนี้เลยตัวนี้เลยอ่ะโอเคเห็นบ่
อาจารย์ส่งไฟล์ตัวนี้ให้เพิ่นน้องได้ได้บ่
โอ้ไฟล์ตัวนี้ว่าทุกคนเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะเอาลงไปในเฟซเด้อทุกคนเด้อไปติดตามเฟซอาจารย์เนาะแล้วก็ไปบันทึกเอาเด้อทุกคนเด้อไปบันทึกเอาเลยเด้อ
เฟซอาจารย์แม่นแนวใด
เดี๋ยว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 อาจารย์ที่พิมพ์ซื้อเฟซให้ก่อนเนาะพิมพ์ซื้อเฟซให้ก่อนเด้ออ่าที่ว่าทุกคนจะไปติดตามเนาะทุกคนเนาะอ่าช่อง YouTube อาจารย์ก็มีเด้ออาจารย์ก็เอาบทเรียนเนาะบทเรียนที่ว่าเทคนิคการเทรดเนาะหลายเนาะลงไปอยู่ใน YouTube เด้อทุกคนเด้ออ่าอาจารย์มีอยู่สองเฟซเนาะมีอยู่สองเฟซอ่าตัวนี้ตัวนี้ก็จะแมนเนาะและเฟซตัวนี้ก็แมนเนาะทุกคนเด้อตัวนี้อ่าตัวนี้ก็แมนเนาะสำหรับซื้ออ่าช่อง YouTube เด้อทุกคนเด้อช่อง YouTube นี่จะเป็นตัวนี้เด้อทุกคนช่อง YouTube เนาะอ่าสำหรับ TikTok เนาะอาจารย์แจกแจกรางวัลหลายอยู่เนาะช่อง TikTok ก็แจกรางวัลหลายทุกคนก็ไปติดตามได้เนาะทุกคนเนาะอ่าสำหรับช่อง TikTok เนาะทุกคนเด้อโอ้ไฟสิดับแล้วเนาะทุกคนเนาะโอเคช่อง TikTok จะเป็นตัวนี้เด้อทุกคนเด้อโอ้บ่ได้ที่เนาะไฟดับป่าทุกคนโอเคอ่าแคปเอาแล้วก็ไปค้นหาเลยเนาะทุกคนเนาะแคปเอาแล้วก็ไปค้นหาเลยโอเคเนาะทุกคนเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สิประมาณนี้แหละเนาะทุกคนเนาะที่ว่าอาจารย์มาสอนทุกคนเนาะอ่าได้บทเรียนก็อย่าลืมเอาไปปรับใช้เนาะทุกคนเนาะได้บทเรียนดีเนาะแต่ว่าเฮาบ่เอาไปใช้เฮาบ่เอาไปปฏิบัติก็มันก็บ่เกิดผลหยังเด้อทุกคนเด้อฉะนั้นอย่าลืมเนาะเอาไปปฏิบัติลองไปฝึกฝนเบิ่งเนาะทุกคนเด้อโอเคสำหรับวันนี้อ่ากาซีเบิร์ดประมาณนี้แหละเนาะทุกคนเนาะที่ว่าอาจารย์มาสอนเนาะอ่าขอบใจทุกคนที่ว่าเข้ามาร่วมเนาะเข้ามาเรียนเนาะทุกคนเนาะ
ຂອບໃຈອາຈານ ຂອບໃຈ
โอเคขอบใจทุกคนขอบใจเด้อ
ຂອບໃຈ ອາຈານ
ใจอาจารย์
โอเคอะ
ขอบใจ
สำหรับวันนี้อาจารย์กาซีไปหากินข้าวแล้วเนาะทุกคนเนาะขอบใจทุกคนที่ว่าเข้ามาร่วมเนาะทุกคนเนาะโอเคบ๊ายบายเด้อทุกคนบ๊ายบายเด้อวันนี้เด้อบ๊ายบายเด้อ